สำหรับใครที่มองหาเว็บไซต์ขายโค้ด PB และ ID ราคาถูกและยังมีบริการปั๊มรหัส PB หลากหลายรูปแบบนะครับ บางย่าแนะนำเว็บไซต์ Inback ครับผม ไม่โกงไม่เกรียนลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับผม <laughs> เดี๋ยวนี้เปิดคลิปแปลกๆใช่ไหมลากยาวๆ ก็อยู่ผม YaTalibn เหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมาเล่นนะครับ ลูกโป่งปะทะมีด เรามาดูกันว่าอะไรจะชนะนะครับ ก็ลูกโป่ง 4 คนพอเหลือๆนะครับ มีดนี้ให้ 7 เลย เรามาดูกันว่ามีดจะสามารถชนะลูกโป่งได้หรือไม่ ใครอยู่ทีมแดงนะครับแฮชแท็กทีม red นะครับ ถ้าเชียร์ว่าทีมพี่ชนะนะ ใครอยู่ทีม blue ก็แฮชแท็กทีม blue นะครับ โอเค ไปกันเลยครับผมก็ เรามาดูกันโป่งกับมีด <laughs> อันไหนจะอยู่ใครจะไป แต่มันก็รู้ๆอยู่นะครับผมว่าอันไหนมันเด็ดกว่า เรามันเล่นในด่านของชาออสนะครับ นัดเดียวรู้เรื่อง เพื่อเพิ่มความเกรียนของ
ถ้าลูกโป่งหมดก็ฟันได้ใช่ไหม
ลูกโป่งหมดฟันได้เลย ฟันได้เลย จัดการ <laughs> โอ้ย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 อันตรายเหมือนกันเนี่ย มึงลงมาดิมึงลงมาดิมึงเอ้ยลูกโป่งเหลือลูกแล้ว เราต้องใช้ดี เราต้องใช้ดี เราต้องคิด เฮ้ยมันเล่นคุณไหนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อันตราย เฮ้ยดีมาก ดีมากเดี๋ยว <laughs> ตายเองครับ ไม่เป็นไรถือว่ามารีลูกโป่ง จะได้มีลูกโป่งมาเล่นนะครับ ก็ แดกไป6แล้ว อาร์ตอยู่ไหนอาร์ต น้องอาร์ตจ๋ามาอาร์ตมาฟันกับพี่ยาวมาพี่สัญญาจะไม่ใช้นี้เฮ้ยอย่าคนจะดวลกันออกไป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 โบออกโบพี่จะดวลกันแบบลูกผู้ชายมาเลยใครจะมาดวลพี่ พี่อะ คนจริงอยู่แล้วบอกไม่ใช้ก็คือไม่ใช้ บอกไม่ใช้ก็คือไม่ใช้ไง ไอ้คนจริงอ่ะมันไม่โกหก ไอ้เขียดแม่โดนแล้ว อุ้ยกะจะชักแล้ว มาใหม่มาอาร์ตมาใหม่มาไอ้เชี่ยนี่กวนตีนจังวะฮะ ใครอะหน้ากากเหลือง หน้ากากขี้นี่ใครอะอุ้ยอุ้ยอย่าฟันอย่าฟัน ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอาร์ตใจเย็นเย็น ลูกโป่งนะครับก็มันมาขายเป็นโค้ดในซีซั่นนี้นะครับซึ่งมันไม่มีอะไรเอ้ยยัดแม่แม่งดักซ้ายขวาเลย อุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ เกือบไปแล้วไหมล่ะ3 2 1เห็นไหมกะเวลาได้เรียบร้อย โอเคครับตอนนี้ลูกโป่งเราหมดเรียบร้อยแล้วนะ รู้ดิพี่กะระยะเอา วัดเอา
มาดิมาดิลงมาดิเฮียเอาไอ้
โอ้ไม่ต้องถึงมือกูไม่ต้องถึงมือกูมาลูกมาลูกมาเลนกลางเอ้ยเลนซ้ายเลยวะมาพี่ไม่มีลูกโป่งแล้วโยนไปหมดแล้วมาเลย
เฮียนะ
เฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งเรื่องนี้ เอื้อเรียบร้อย พลทหารเรือเอากูไปแดกแล้ว มาดิศึกพ่อลูกเลนล่างเลนล่างเลยมา บอกให้ฟาร์มบอกจะได้เกิดบอกให้ฟาร์มบอกให้ฟาร์ม อุ้ยคาลัมบิสคาลัมบิส คาลัมบิส คาลัมบิส คาลัมบิสคาลัมบิส <laughs> แดงสองสกอร์ตอนนี้ก็ห่างอยู่ประมาณ14ตัวนะครับก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้ามาเล่นในโหมดชาออสค่อนข้างที่จะเกรียนนะครับผมสำหรับระโปเล่นระโปงมาระเบิดโป่งนะครับ ก็ด่านชาออสมันโดดอะไรโดนอะไรก็มันก็นัดเดียวหมดอะซึ่งระเบิดนี้ก็มันเป็นระเบิดที่กินวิถีด้วย นี่ไงไอสัตว์พูดเยอะตาย เดินซ้ายได้นะ
ผมมา
มาดิ มาดิ
ผมมา
มาดิโอ้ยเหี้ยมันล่อซื้อเหี้ยมันยืนล่อซื้อ มันให้คนกระโดดลงมาฟันกูยัดแค่แผนมันคือแผนใช่ไหมหรือว่ามึงกะมึงไม่ใช่แผนอะว่ามึงน่าจะ ไม่เกี่ยวว่ามึงไม่น่าจะฉลาดขนาดนั้นขนาดมึงอุ้ย
เป็นนักวางแผน
เฮ้ยอ่อยให้
อย่ามาตัวเปล่าตัวเปล่ามา
มาได้ลงมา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 น้อง
สู้กับกูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ย จะเกลียดไอ้เหี้ยจะเกลียดโดนก่อน
ว่าแล้วกลางลง
อุ้ยคุณนายอุ้ยนี่คือการหลบคุณนายอุ้ยจับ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 โอ้ยหลบหลบหลบคุณนายหลบคุณนายหลบปั๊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 บ ปั๊บ พอโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ มาถ่ายรูปหน้าปกคลิปก่อนเร็วๆมายืนเฮ้ยอย่าฟันอย่าฟันอย่าฟันใครฟันเตะออกแคน
คิว
อย่าฟันอย่าฟันเร็วๆเหลือ2 นาทีแล้วยืนนิ่งๆเฮ้ยอย่าฟันอย่าโยนระเบิดดิอยู่นิ่งๆเฮ้ยเฮ้ยอย่าโยนโอ้แล้วใครโยนฟันอ่ะมันบังอย่าโกงกันดิโอเค
พี่ยา
ไม่ได้โยนถือไม่ลูกโป่งถือลูกโป่งให้มาทุกคน โอเคเดี๋ยวขอถ่าย นะครับเดี๋ยวขอแคปก่อน เฮ้ยมายืนติดกันโอ้ย ไอ้ มึงไปเลยมึงอะตัวดีเลยไอสัตว์ไปอยู่ในวง โอเค3 2 1ยิ้มยิ้มยิ้มเฮ้ยโอ้ยอย่าโกงโอ้โห ดูมันเล่นกันดิเร็วๆจริงจัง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 ไม่เกรียน เฮ้ยเหี้ยมันลูดมันลูมันทะลุมันทะลุมันทะลุไอ้เหี้ยมันทะลุ จะเกรียนสักหน่อยเหี้ยปลาว่าว ปลาว่าวปลาว่าวเมื่อกี้นี่ลอดช่องเลยฮะช่างผมลอดช่องสิงคโปร์ โอ้จะเกรียนเขาโดนเขาเกรียนกลับหายสาม <laughs> เมื่อกี้เฮ้ยเอาถ่ายรูปครับถ่ายรูปรวมถ่ายรูปครับ ร่วมกันถ่ายรูปเรียนกลางครับ ร่วมกันเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน อีไอหน้ากากขี้หน้ากากขี้
โป่งน้ำนี่กี่วันวะ
30 วันครับ หน้ากากขี้เจ้าเหรอ งงงงงง งงเรียบร้อยครับลูกโป่งชนะนะครับผมสำหรับลูกโป่งเวียดมีดนะครับผมก็ ชนะขาดลอยนะครับผมก็ลูกโป่งนี้มันมาขายเป็นโค้ดใครจะซื้อก็หาซื้อได้นะครับผมก็แนะนำเว็บก็เว็บไหนก็ได้ที่น้องๆสบายใจจะซื้อนะครับจะซื้อ Inback หรือ Level Shop เว็บไหนก็ได้ครับผมก็สำหรับคลิปโป่งเจอมีดนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ